รู้ไหมครับว่า quantumcomputer อันแรกของโลกทำมาจากเครื่องมือแพทย์ประเภทหนึ่ง ลองเดาดูนะครับว่ามันคืออะไร ส่วนประกอบแรกของ quantumcomputer ก็คือ qubit qubit ก็คือคุณสมบัติทางควอนตัมอะไรก็ได้ที่มีแค่ 2 ค่า ซึ่งเราก็จะใช้ 2 ค่านี้เพื่อแทน 1 กับ 0 เหมือนในคอมพิวเตอร์ปกติ แค่ qubit ของเราจะมี property ทางควอนตัมที่ทำให้มันเป็นทั้ง 1 แล้วก็ 0 ในเวลาเดียวกันได้ คุณสมบัติที่เราใช้สำหรับ quantumcomputer อันแรกของโลกก็คือ property ของ spin เราสามารถคิดถึง spin เหมือนลูกศรเล็กๆที่อะตอมทุกตัวในจักรวาลจะมี ซึ่งมันสามารถชี้ขึ้นหรือว่าลงก็ได้ ซึ่งขึ้นกับลงอันนี้ก็จะเป็น 1 กับ 0 ของเรา ซึ่ง spin ตัวนี้มีความเกี่ยวข้องกับแรงแม่เหล็ก ลองคิดดูนะครับว่ามันต้องเป็นเครื่องมือแพทย์อะไรที่เกี่ยวข้องกับแม่เหล็ก หลังจากที่เรามี qubit พวกนี้แล้ว เราก็ต้องการวิธีที่จะทำอะไรสักอย่างกับ qubit พวกนี้ ซึ่งสำหรับ qubit ที่ทำมาจาก spin วิธีที่เราใช้มันเพื่อการคำนวณก็คือการหมุนลูกศรของมัน ซึ่งเราจะสามารถเปลี่ยนทิศทางของ spin ในอะตอมได้ โดยการใส่สนามแม่เหล็กเข้าไป ซึ่งเครื่องที่เราต้องใช้เพื่อทำแบบนี้ก็คือเครื่อง MRI หลักการของ MRI ก็คือเราจะมีอะตอมหลาย ๆ ตัว แล้วเราก็จะใส่สนามแม่เหล็กที่มีแรงสูงมาก ๆ เข้าไป ซึ่งจะทำให้ spin ของอะตอมพวกนี้ชี้ไปในทิศทางเดียวกัน หลังจากนั้นเราก็จะใส่สนามแม่เหล็กย่อยเข้าไป เพื่อทำให้ spin ของอะตอมพวกนี้เริ่มหมุน ซึ่งในการแพทย์เขาก็ใช้รังสีที่ออกมาเพื่อสร้างภาพ MRI ที่เราเคยเห็น แต่นักฟิสิกส์ก็เห็นว่าเราสามารถเอามันมาใช้ทำอย่างอื่นได้ เราสามารถเอาอะตอมพวกนี้ที่มี spin ที่ชี้ไปในทิศทางเดียวกัน ให้เป็น qubit ของเราได้ แล้วเราก็สามารถทำการคำนวณกับมันได้ โดยการทำให้ spin พวกนี้หมุน ซึ่งนักฟิสิกส์ก็ใช้เทคนิคนี้เพื่อรันโปรแกรมที่เราเรียกว่า Deutsch's algorithm ซึ่งถือว่าเป็นควอนตัมโปรแกรมอันแรกของโลก มีใครทายถูกไหมครับว่ามันคือเครื่อง MRI?